มีคนถามเข้ามานะครับผมว่าวิธีปรับศูนย์ยังไง คือปืน ซี แซด นี่มันจะเป็นศูนย์หน้านั่งแท่นนะครับผม แทบจะไม่ได้ปรับนะครับผม ศูนย์หน้าเขาจะฟิกมาจากโรงงานแล้ว จะไม่มีซ้ายขวาครับ จะมีแต่ขึ้นลงศูนย์หน้า ไม่แนะนำให้ปรับนะครับผม เรามาเน้นที่ศูนย์หลังครับ ตอนนี้ปืนผมมันออกซ้ายนะครับผม ปืนกระบอกนี้ ผมก็ใช้การปรับเบื้องต้นนะครับผม ก็เอาอะไรตรงๆมาทาบตรงนี้นะครับผม ปรับศูนย์หลังครับ อ่ะ เดี๋ยวปรับให้ดู มาดูใกล้ๆนะครับ นี่มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับสองตัว เราคลายออกครับ คลายออกฝั่งละนิดนึง นี่ครับ แล้วก็มาดึงเข้าครับ ค่อยดึงเข้า แล้วนี้ ปรับ เราใช้สายตาเล็งช่วยครับผม
ลูกพี่ วงเมียจะดิ
ตอนนี้ปืนออกมาขวาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะล็อกนะครับผม เพราะว่าปืนมาขวาแล้ว นี่ครับ เราเอาตรงนี้เป็น center ครับผม อ่ะ ได้แล้วครับผม ก็ถือว่าตรงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะลอง test ดูครับผม